นนะครับขึ้นหัวผู้แชร์ด้วยเห็นไหมผมบอกผมบอกแล้วใครขึ้นหัวผู้แชร์นะครับนะ เอฟ ติดทุกคนนะครับ นะมาก่อนระบบผมจะดูดดูดหัวผู้แชร์เนี่ยดูดก่อนเพื่อนเลยนะครับผมนะดูดก่อนเพื่อนเลยหัวผู้แชร์เนี่ย คุณแอนครับคนหนึ่งเลยครับสวยมากคุณแอนผมรับประกันผมคืนตังค์ให้สามเท่าถ้าได้ถ้าได้สี่ภูห้าภูไปลูกนี้ผมรับประกันลูกนี้ทุเรียนหกภูครับผม คุณการคุณเดียวคุณกุ้งนางสวัสดีคุณกุ้งนางครับ คุณเอคุณน้อยไม่ทันคุณเมย์ไม่ทันคุณสุรีคุณสุรีไม่ทันนะครับคุณมีนาไม่ทันนะครับผมโอแคปกดหนึ่งแล้วขอบคุณมากครับคุณปุ๋ยคุณดาไม่ทันครับผมเห็นไหมสุดไหมครับสุดไหมนะครับบอกว่าสุดก็คือสุดนะครับผมนะ ไม่มันเหมือนถั่วไม่ซ่าเหมือนเป๊ปซี่นะครับที่นี่นะครับร้านทุเรียนเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับนะมีขายตลอดไง
แกงก็กินเอง ลมเย็นๆมาแล้วมันฝนจะตกเลย นี่ไงเดี๋ยวแบ่งพี่ก้อยด้วย พี่ก้อยก็ชอบกินแข็งเหมือนกัน
เจ๊อ้อมแกะแล้วอ่ากด กดเก้าเก้ารัวๆมาให้หน่อยครับกดเก้าเก้ารัวๆมาให้หน่อยครับ เดี๋ยวเราจะแกะทานลูกนี้กันนะครับทานแบบแข็งๆกันไปเลย
ลูกนี้ยังไม่สุกนะ โอ้
อ่ามาดูทุเรียนที่เอฟไปวันนี้นะครับภูอ้วนๆเป่งๆแบบนี้เลยเนื้อหนาๆแบบนี้เลยนะครับผม
นี่ภาพจริงนะไลฟ์สดได้ดูจริงเลยนะเนี่ยไม่ได้ตัดต่ออะไรเลย
ไลฟ์สดเลยนะครับนี่เป็นทุเรียนล็อตนี้นะครับนะ ดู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 นะครับดูนะครับ เนื้อหนาไหมครับนะครับ
ภาพจริงนะคะทุกคน ลูกที่เราตั้งเมื่อกี้แต่มันดิบนะบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นทุเรียนดิบเป็นทุเรียนที่ยังไม่สุก อืมดิบก็หวาน นู่นน่ะอู้เนื้อหนามากเลย อืม อร่อยมาก ลงไลน์หรือยัง
ยังเลย
เอ้า อืมแซ่บขนาดเลยพี่น้อง อืมอร่อยมากเลยนู่นน่ะเนื้อหนามากเลย
นี่นะครับ เป็นทุเรียนที่เราเอามาขึ้นไลฟ์นะครับ นี่เราแกะให้ดูเลยนะครับ นี่
แข็งแต่หวาน
นะเนื้อหนาๆแบบนี้
เอาพวงมาลองอันนึงลูกมีไหมพี่พวงเหลือไหมหนูเอาพวงมาลองอันนึง ไอ้มินมันบอกว่าโอนหมดแล้วไม่มีหลุด
โอ้ขอบคุณมากครับนะ ปล่อยหลุดแล้วก็ไม่ไม่ได้เจอผมแล้วนะครับนะไม่เห็นผมแล้วนะครับ
แซ่บ
โอเคไหม